สวัสดีค่ะ น้องออฟนะคะ LB หนึ่งหกสอง ค่ะ ค่ะ ความรู้สึกนะคะที่ได้มาประกวด lb Care Angel นะคะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่มาประกวดในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้นะคะ ว่าสาวประเภทสองนะคะ ก็มีศักยภาพเท่าเทียมกันไม่แพ้ผู้หญิงกับผู้ชายเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่ติด ห้าสิบ คนนะคะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆคนก็สวยกันทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะ น้องออฟนะคะ ก็อยากจะฝากน้องออฟด้วยนะคะ LB หนึ่งหกสอง ไว้ทั้งอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ